ลิ้นน่ะมันเปื่อยครับผม ล้างสองน้ำไว้เพราะว่าแช่สอง เนื้อแซ่บสมุนไพรใส่ลงไป แซ่บครับ ใส่ดีลงไปเลยนะครับ วันนี้จะเป็นลิ้นย่างครับผม แล้วก็เป็น อันนี้แม่ก็เอิ้นว่าไอ้ โอ้โห เอิ้นบ่ถืกใช่ไหม
สวัสดีครับ มื้อนี้มากินอ่อมปากหนามด้วยครับ นี่ครับ
ปากหนามอะไรลูก ปากหนามแล้วก็อะไร
แล้วก็
ลิ้นย่าง เป็นลิ้นนะครับ นี่ วันนี้จะอ่อมนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ย อ่อมใส่ผัก
พอลองทอดไข่เจียวให้ปุ๊บดำปี๋ๆ อยู่
เอาเนาะ <laughs> บ่กินเลย รอติดตามนะครับพี่น้องเด้อ ใส่เกลือสักหน่อยครับ ราดลงไป น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ครับ ใส่ลงไป ผงปรุงรสหรือว่ารสดีใส่ลงไป แล้วก็ผงชูรสครับ ขาดไม่ได้ ใส่ลงไป 1 นาที แซ่บ ผักชีต้นหอมครับ พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รากผักชีใส่ลงไป ตักฟองมันออกสักหน่อยครับ พวกฟองพวกอะไรนะครับ ผักเมียมันเสียบ ผมล้างสองน้ำนะครับผม ล้างสองน้ำไว้เพราะว่าแช่ช่องฟรีซไว้ ล้างน้ำเกลือด้วย ใส่ ผมเชื่อว่ามันส่วนสิเปื่อยเด้อพี่น้อง ผมก็ต้องไว้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ปิดฝาไว้ อ่อมแซ่บๆ พุ่นครับ มีลิ้น มีปากหนามครับ ต้มให้เปื่อยๆ ใส่ผักชี ใส่ผักชี ผักหอม อุ้ย ต้นบัว โหระพา แซ่บแน่นอนครับ ทีนี้แนวแซ่บครับ ใส่ดีลงไปเลย สิได้ขมๆ ลืมข้าว หาบักโดน แนวแซ่บ สมุนไพร ใส่ลงไป แซ่บปานนั้นเลย ผู้ใดมีวิธีครับ มีวิธีทำให้ปากหนามเปื่อยเร็วๆ นี่ บอกผมหน่อยพี่น้อง ผมต้ม 1 ชั่วโมงแล้วยังไม่เปื่อยเลยครับ กินไม่ได้เลยนี่ แข็งอื้อตื้อ ใส่ลงไปเลยครับ ผักครับผม ผักชี ผักหอมบัว กะหล่ำ บักเขือผมใส่ลงไปเลย ผักบุรพา โอ้ย อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย มันก็รวด ใส่ผักอะไรนี่ โอ้ย หอมเด้เนาะ หอมกินเลยเด้ มือก็เริ่ม ร้อยหาที่ เด้อพี่น้อง FC ครับ FC วันฉลองครับ อ่อมเนื้อครับผม อ่อมลิ้นครับผม จะเป็นลิ้นวัว แล้วก็ปากหนามครับ เปียๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใน FC วันฉลอง ทั่วโลกอาณาจักรจักรวาลแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักใส่อะไรเข้าไปหมดแล้ว โอ้ย อลังการงานสร้าง เปื่อยกับพอดียำเลยครับ พอดีเคี้ยว ครับผม โอ้ย ครับ แล้วก็ลิ้นมันเนื้อ ลิ้นมันจะเปื่อย เปื่อยไวนะครับ แล้วก็ผักก็เยอะครับผม บน โอ้โห บ่แซ่บนี่ไปโรงพยาบาลโลด โอ้โห น้องเอ้ย น้ำซุปมันแซ่บครับ สมุนไพรก็หลาย ผักข่าตะไคร้นะ โอ้ย มาขึ้นนอนบนนี้โกกับซุปเปอร์เจ๋ง กับอันนี้เลยเนาะ เพชรน้ำงานไปเนาะ เสร็จแล้วครับ คุณครูก็บ่กิน พันตรีก็บ่กิน โอ้ย เสร็จผมคนเดียว นี่หม่องมันแซ่บครับ เปื่อยด้วยนี่ ตรงลิ้นมันจะอร่อยครับ นี่เลย ลิ้นสองอันนี้นะ นี่ครับ ลิ้นน่ะมันเปื่อย มันนิ่ม ลิ้นมันนิ่ม ฮ้อน แซ่บ นี่ คำเข่าเข้าไป เขา สุดเท่านั้น แซ่บ